5 ราศียิ่งแก่ยิ่งรวยบั้นปลายชีวิตสุขสบายก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ5 ราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งรวยบั้นปลายชีวิตสุขสบายชีวิตที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะแต่บุญหนุนนำจะมีโอกาสที่จะสบายในช่วงบั้นปลายได้แก่ราศีเมษชาวราศีเมษเป็นคนที่มานะอดทนขยันขันแข็งมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ดีมากๆในอดีตต่อสู้เพียงลำพังคนเดียวด้วยความเหนื่อยยากลำบากแต่ปัจจุบันอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจทุกข์ใจนอนไม่หลับแต่ดวงชะตาของคุณกำลังจะพ้นเคราะห์พ้นโศกแล้วจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเนื่องจากมีการเริ่มต้นที่ดีแต่ในบั้นปลายชีวิตคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ที่เพียบพร้อมสมบูรณ์เรื่องของความรักใครที่จากคุณไปแล้วจะกลับมารวมถึงมีโอกาสได้เจอรักเก่าในช่วงนี้ ราศีพฤษภชาวราศีพฤษภยิ่งแก่ยิ่งรวยแม้ชีวิตที่ผ่านมาเจ็บมาเยอะแต่จะมีโอกาสร่ำรวยในบั้นปลายแน่นอนโดยชาวราศีพฤษภเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดจะเอาเปรียบใครเป็นคนที่เรียกได้ว่าให้คนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่รักแรกมักไม่ค่อยสมหวังเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเป็นคนที่มักจะโดนเอาเปรียบถูกเบียดเบียนโดนโกงทำให้เสียทรัพย์สินเงินทองมากมายเวลามีโชคดีเข้ามาก็ไม่ค่อยยั่งยืนเพราะความอารมณ์ร้อนจึงเสียโอกาสดีๆพลาดโอกาสดีๆบ่อยครั้งแต่ในช่วงนี้ดวงชะตาจะเริ่มดีและต่อให้ลำบากแค่ไหนบั้นปลายจะเจริญก้าวหน้าและร่ำรวยสบายตอนแก่อย่างแน่นอน ราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมาเป็นคนที่เชื่อคนง่ายเป็นคนขี้สงสารทำให้ที่ผ่านมาต้องโศกเศร้าเสียใจพลาดท่าเสียคนได้ง่ายๆมักจะต้องเดือดร้อนเพราะผู้อื่นโดยเฉพาะเรื่องที่ต้องรับภาระเรื่องการเงินให้กับคนอื่นอยู่เสมอแต่มักจะมีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักมักเจอคนที่ไม่จริงใจรักซ้ำซ้อนหรือว่ารักแบบต้องปิดบังซ่อนเร้นใครที่อยู่ราศีนี้มีข้อเสียคือเรื่องของความใจร้อนและคำพูดเป็นคนพูดตรงผงผางใจร้อนฉะนั้นความเสียหายจะมาจากการกระทำของตัวเองเสมอเนื่องจากอารมณ์บุ่มบามตรงนี้ต้องระวังนิดนึงอย่างไรก็ตามยิ่งแก่ยิ่งรวยนี่คือสถานการณ์ตอนนี้แต่บั้นปลายชีวิตจะร่ำรวยและสบายอย่างแน่นอน ราศีธนู ชาวราศีธนูที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้เครียดและต้องน้อยอกน้อยใจ คนรอบข้างอยู่บ่อยครั้ง เพราะมักจะโดนนินทาว่าร้ายอยู่เสมอ มักจะเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจ ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง ที่สำคัญเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีกับใครมักร้ายกลับมา หรือทำดีกับใครแล้วเหมือนไฟตกน้ำ มักจะเจอคนที่เวลาคบหาเป็นเพื่อนแล้ว ก็มักหวังผลประโยชน์ หาความจริงใจได้น้อย มักจะถูกหลอก ถูกโกงเรื่องของธุรกิจการงาน หรือเสียเปรียบด้านการค้าอยู่บ่อยๆ เริ่มแรกเหมือนจะดี แต่ทำต่อไปมักจะเจอเรื่องเสียหายอยู่บ่อยครั้ง แต่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ต่อไปนี้จะสบายและร่ำรวย และในบั้นปลายชีวิตจะเจริญก้าวหน้ามากๆ ราศีมังกร ชาวราศีมังกร ยิ่งแก่ยิ่งรวย ชีวิตที่ผ่านมามักจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าอยู่เป็นประจำ เวลาคุณทำอะไรมักจะต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาให้คอยแก้ไขอยู่เสมอ เคยคิดอยู่ตลอดว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดีอยู่ตลอด เพราะเป็นเรื่องของกรรมเก่าที่ทำให้ต้องชดใช้กรรม แต่ตอนนี้กรรมคุณเริ่มจะหมดแล้ว ฉะนั้นต่อไปนี้จะเริ่มดีและยิ่งแก่ยิ่งรวย บุญเก่าหนุนนำชีวิตบั้นปลายสบายอย่างแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ